กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็มากันอยู่ในเกม Toram Online นะครับผม วันนี้เราจะมาตีบอสโกเลมขุดเจาะนะครับผม อยู่แถว ทางแผนที่ ซากปรักหักพังใต้ดินนะครับผม นี่ครับ อยู่ทางข้างๆเขตก่อสร้างใกล้ๆกับเมืองโซเฟียเลยนะครับผม โอเคครับ เราจะมาดูข้อมูลของบอสกันสักหน่อยครับ บอสเป็นบอสที่มีธาตุนะครับผมส่วนที่ทำลายได้มีทั้งหมด3ตำแหน่งนะครับ ของที่เราต้องการก็จะมีหินครับ แล้วก็หมวกโล่ แล้วก็ธนูนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปตีบอสกันเลยครับ โอเคครับ ผมจะบอกส่วนที่ต้องทำลายบอสนะครับ ครั้งแรกส่วนหน้าครับ แล้วก็ทางขวาครับ แขนขวา แล้วก็ทางข้างหลังนะครับผม ก็จะมีแค่นี้ครับหลักๆเลยครับ เพราะตัวนี้ก็ไม่ได้ตียากเย็นอะไรมากมายด้วยครับ ของที่ drop นะครับผม หินที่เราต้องการก็จะเป็น หินโกเลมขุดเจาะนะครับผม การฟื้นฟูการ์ดบวก5พลังการ์ดบวก 5% นะครับผม ราคา 60,000 เองครับ ถูกมากเลย โอเค ของที่ถัดไปนะครับก็จะเป็น ธนูนะครับผม ธนูอันโตลูอินนะครับผม ATK 25 ความเสียหาย Critical -50 อัตรา Critical บวก 25 นะครับ หน้าตาธนูก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ก็สวยพอใช้ได้นะครับ สำหรับผมมองว่าพอใช้ได้นะครับ ถ้าเอาไปทำสีนะครับ ขอย้ำว่าถ้าเอาไปทำสี โอเค ที่ถัดไปนะครับก็จะเป็นโล่นะครับ โล่หนาหนักนะครับผม เดฟ0นะครับ โอ้โห การฟื้นฟูการบวก 2% พลังการบวก 32% MP สูงสุดบวก 10 นะครับผม หน้าตาโล่ก็จะ เป็นประมาณนี้นะครับ ก็สวยอยู่นะครับ ถ้าเอาไปทำสีอ่ะ ผมเห็นคนใช้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ โล่อันนี้ครับ มันใหญ่ๆดีครับ สวยดี ผมเองก็ค่อนข้างชอบเลยครับ โอเค ที่ถัดไปก็จะเป็น หมวกนะครับผม หมวกโกเลมเมสนะครับผม เดฟ15 การฟื้นฟูการบวก 3% พลังการบวก 3% นะครับผม หน้าตาหมวกก็โอ้โห เป็นหมวกโกเลมก็คือโกเลมจริงๆเลยครับ มองไม่เห็นหน้าเราเลย ใส่ไปทั้งหมวกเลย อันนี้ก็เอาเรื่องเลยนะครับ โอเคครับ เรามาต่อกันที่บอสตัวที่ 2 กันเลยนะครับ บอสมีชื่อว่าบอสโคลอนนะครับผม อยู่ทางเขตก่อสร้างนะครับผมติดเมืองโซเฟียเลยครับ ทางขวาของเมืองโซเฟียครับ เราไปดูข้อมูลของบอสกันครับ ข้อมูลบอสเป็นบอสธาตุดินนะครับผม ส่วนที่ทำลายได้ไม่มีครับ ของที่เราจะเอาก็จะมีหมวกกับหินนะครับผม บอสตัวนี้ตีค่อนข้างง่ายเลยครับ เพราะ 47 เอง ง่ายมากๆครับบอสตัวนี้ ทีเดียวครับ ไม่ต้องทำลายอะไรทั้งนั้นนะครับบอสตัวนี้ตีทีเดียวไปเรื่อยๆครับ ปับหายครับ ไม่มีอะไรบอสตัวนี้ง่ายจริงครับ ง่ายจริงง่ายจังตีค่อนข้างง่ายเลยครับ ใครก็สามารถตีได้ครับบอสตัวนี้ โอเค เรามาดูของที่ drop กันนะครับ ก็จะเป็นหินบอสโคลอนนะครับผม HP สูงสุดบวก 70 MP สูงสุดบวก 30 นะครับผม ราคาหิน โอ้โห 500,000 เลยครับ แพงเอาเรื่องเลยนะครับ ก็ถือว่าแพงเอาเรื่องครับ <laughs> โอเค ของถัดไปนะครับที่เราจะไปดูก็คือหมวกนะครับผม หมวกโคลอนเมสนะครับ Def 6นะครับผม HP สูงสุดบวก 200 ฟื้นฟู HP อัตโนมัติลบ 10%เลยนะครับผม หน้าตาหมวกก็พื้นๆครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ พื้นๆเลยครับหมวกอันนี้ โอเคครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ